เสร็จ งานแค่นี้ง่ายๆ จิ๊บจิ๊บ
ปูกระเบื้องต้องปูนกาวเท่านั้น เรียกกาวซีเมนต์เจเตอร์คุณภาพเกินคุ้มใช้งานง่าย ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
พอลล่าค่ะ
ผมทำงานอยู่ที่นี่ครับผมชื่อ
สวัสดีครับผมเต๋าครับจะไปไหนครับ
กำลังจะกลับบ้านค่ะ
พอดีผมทำงานเสร็จแล้วไปกินข้าวกันไหมครับ
ได้ค่ะ
คุณมันล่าชอบทานอะไรสั่งได้นะครับ
ชอบทานผัดกะเพราเครื่องในค่ะ
เหมือนผมเลยครับชอบกินตับ
อาหารอร่อยมากเลยนะคะคุณเต๋า เอ่อ คุณเต๋าคะ
ครับครับครับ
คุณเต๋างานยุ่งเหรอคะเห็นจับโทรศัพท์ตลอดเลย
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ครับคุณมันล่าลองชิมน้ำครับ
หน้าตาดีแบบนี้คงจะชูไม่เบาเลยนะคะ
อืมใครบอกครับในใจผมก็มีแต่คุณชมพู่เท่านั้นนะครับ
ชมพู่
เออคือน้องที่บ้านชื่อชมพู่ครับก็เลยเรียกผิด เออสวัสดีครับหัวหน้า
เต๋ากลับมาแก้งานอยู่นี้มักง่ายเกินเอาปูนก่อมาใช้แทนปูนกาวได้ไง
ผมขอโทษครับหัวหน้า
ถ้าลูกค้ามารู้ทีหลังก็หมดความน่าเชื่อถือกันพอดี
ครับครับครับเดี๋ยวผมรีบกลับไปแก้ให้ตอนนี้เลยครับเออคุณพล่าผมต้องกลับไปแก้งานก่อนนะครับผมขอตัวก่อนนะครับครับครับกำลังไปตอนนี้ครับ
ผู้ชายหลายใจมักง่ายเบื่อจริงๆเลยทั้งเจ้าชู้ทำงานลวกๆไม่รอบคอบมีดีอย่างเดียวแค่หล่อ
เดี๋ยวก่อนครับ จะไปไหนครับ
เอาคุณคนเมื่อเช้านี่
ผมเดินไปส่งไหมครับผู้หญิงสวยๆเดินคนเดียวอันตรายนะครับ
คุณทำงานเสร็จแล้วเหรอคะไม่ใช่ว่ารีบทำงานลวกๆแล้วมาหาฉันนะเดี๋ยวก็โดนเจ้านายตามกลับไปแก้งานหรอก
งานเรียบร้อยดีผมไม่เคยต้องแก้งานเลยครับ
ว่าแต่คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อมิทินครับฉายาของผมคือมิทินไอ้หนุ่มจระเข้
โอ้โหสุดยอดเลยช่างเต๋าไวจริงๆทำงานไวแบบนี้ถูกใจฉันมาก
ระดับช่างเต๋างานเร็วงานด่วนไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไม่เหมือนช่างบางคนทำงานช้าๆลูกค้าหนีหมด
มิทีนเหนื่อยไหมคะ
นี่ผมมีปูนเกาเจเตอร์ตัวช่วยให้เหนื่อยน้อยลงแล้วมีคุณอยู่ข้างๆแค่นี้ผมก็หายเหนื่อยแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ยแผ่นดินไหว
พอละเมื่อกี้แผ่นดินไหวคุณเป็นไรไหม
ไม่เป็นอะไรค่ะ
ดีนะที่เราใช้ปูนเกาเจเตอร์
ช่างเต๋านี่อะไรแผ่นดินไหวแป๊บเดียวกระเบื้องที่บ้านหลุดหมดใครใช้ให้เอาปูนก่อมาปูพื้น
เออผมขอโทษครับผมขอโทษครับเดี๋ยวผมจะรีบไปแก้งานให้นะครับ
ทำงานมักง่ายแบบนี้ต่อไปจะไม่มีใครกล้าจ้างคุณ
สวัสดีครับผมมาแก้งานให้ครับ มิทินนายทำอะไรที่นี่
คุณไม่ต้องมาแก้งานให้ฉันแล้ว ฉันให้ช่างมิทีนมาทำแล้ว
ทำไมล่ะครับ ผมเต็มใจรับผิดชอบนะครับ
ไม่ต้อง ถ้าฉันให้คุณมาทำ ฉันจะมั่นใจได้ยังไง ว่าแผ่นดินไหวรอบหน้า บ้านฉันจะไม่พังอีก
ทำไมคุณถึงมั่นใจช่างมิทีนนักหนา
เพราะผม เรียกสายปูนถูกประเภทมีคุณภาพอย่างปูนกาวเกเตอร์ไงครับ
ผู้ที่ได้รับรางวัลช่างยอดเยี่ยมประจำตำบล ได้แก่ ช่างมิสทีน ไอ้หนุ่มจระเข้
มิทีนคุณเก่งมาก
ขอบคุณที่ให้กำลังใจผมนะครับ
ทำไม ทำไม ทำไมมันถึงดีกว่าฉัน
ปูนก่ออย่ามาใช้แทนปูนกาวสร้างที่ดีต้องใช้ปูนกาวคุณภาพเฉพาะทางอย่างเกเตอร์กันครับ
มิทีนมิทีนมิทีนเช้าแล้วตื่นไปโรงเรียนได้แล้วลูก
โอ้ยเหนื่อยมากเลยแม่ นอนดึกติดกันมาหลายคืนแล้ว
จะสอบเข้าหมอก็ต้องอดทนหน่อยลูก
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เอ้าเครียดติดกันมาหลายคืน ดื่มแบรนด์รังนกแท้สิ แม่เตรียมไว้ให้จะได้รู้สึกดีขึ้น
อืมอร่อย รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลย แม่ซื้อมาจากไหน บอกหน่อยดิ
ซื้อจากร้านของชำแถวบ้านนี่แหละ ไปลูกไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้ว
กลับก่อนละนิว เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ
เอ้ามิทีนวันนี้เธอไม่ไปเรียนพิเศษหรอ วันนี้ครูติวเข้มเพื่อเตรียมตัวสอบเข้าหมอเลยนะ
วันนี้เหนื่อยแล้ว ค่อยเรียนพรุ่งนี้ เดี๋ยวกลับก่อนนะ
สงสารแม่เธอจังเลยทำงานส่งอะไรเรียนก็ไม่รู้
เฮ้ย เสียงอะไร แม่ตีสองแล้วทำไมไม่นอน
โอ๊ยแม่เร่งทำงานส่งลูกค้าอยู่
โอ้ยค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
ไม่ได้ยังมีงานเหลืออีกกี่หลายโปรเจกต์ช่วงนี้ต้องรีบปั่นงาน ลูกแม่กำลังเข้ามหาลัยนะ ต้องเตรียมหาเงินไว้เยอะ
แม่ทำเพื่อเราขนาดนี้เซียวเหรอ โอ้แม่ซื้อมาเยอะเลย
ๆ ก็ซื้อมาไว้ให้ลูกนั่นแหละ แบรนด์รังนกแท้สูตรคลาสสิก อันนี้เป็นขนาดใหม่ หกสิบแปด มิลลิลิตร ขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท
อืมมื้อเช้านี้ผมกินสดชื่นดี มันช่วยอะไรอีกครับเนี่ย
ก็มีนานะกับซิงค์สังกะสี มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันนะลูก
อืมอร่อยมาก คุ้มนะเนี่ย แม่ก็ดื่มบ้างสิทำงานดึกขนาดนี้จะได้สดชื่น
ขอบใจนะลูก ไปนอนได้แล้วลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสาย
แม่ครับ ต่อไปนี้ผมจะตั้งใจเรียนนะครับ ผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักลูกนะ
เร็วเลิกเรียนแล้วไปเรียนพิเศษกัน
วันนี้ไม่ขี้เกียจแล้วเหรอ
ต่อไปเราจะตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ สอบเข้าหมอให้ได้ สู้ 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 สู้
วันนี้มาแปลกว่ะ
โอ๊ย เจ็บขา
เป็นอะไรมากไหมครับ
อย่าเอามือเปื้อนๆดำๆของนายมาจับฉัน โอ้ยเจ็บขา
พอลล่าทำไมลงไปนั่งพื้นแบบนั้นสกปรกจะตาย
หอบเราล้มเจ็บขาอุ้มเราหน่อย
จะบ้าเหรอหนักก็หนักล้มแค่นี้เองเดินได้อยู่หรอก
หอบรอด้วยหอบรอด้วย
หนุ่มสร้างยนต์มือเปี้ยนๆหน้าดำๆแบบเราไม่มีทางได้เด็ดดอกฟ้าอย่างคุณพอลล่าหรอก
ท็อปเธอหยุดใช้เถอะอลิเซ่รสไฮยาเนี่ย
ใช้ดีขนาดนี้จะหยุดใช้ได้ยังไง
ก็เธอยิ่งใช้หน้าก็ยิ่งใสอิ่มฟูขึ้นทุกวันคนยิ่งมาว่าฉันไม่เหมาะสมกับเธออยู่
เธอก็ใช้บ้างสินับวันหน้าทั้งแห้งทั้งหมองคล้ำตัวนี้เขาช่วยกู้ผิวโทรมปลอบประโลมผิวให้อิ่มฟูผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะเรากินน้ำส้มไปซื้อให้หน่อยสิ
เราเจ็บขาอยู่นะท็อป
ซื้อให้หน่อยแดดมันร้อนเนี่ยเราไม่อยากโดนแดด
ร้อนก็ร้อนขาก็เจ็บยังจะมาใช้กันอีกท็อปนะท็อปดีนะที่เราใช้กันแดดอาริเซ่ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกปกป้องแสงแดดได้ดีแถมเนื้อก็บางเบาเกลี่ยง่ายหน้าไม่หยือระหว่างวันเลย
มันพังตรงไหนนะสายไฟขาดหรือเปล่า
โอ๊ยเอาอีกแล้วซุ่มซ่ามจริงๆเลย
เอ้าคุณวราจีบไหมครับ
บอกแล้วไงอย่ามาใกล้ฉัน
คุณรังเกียจผมขนาดนั้นเหรอครับ
ดูนายสิมือก็เปื้อนหน้าก็ดำตัวก็มีแต่กลิ่นน้ำมันเครื่อง
จะให้ผมทำยังไงคุณจะได้สนใจผมบ้าง
ฉันชอบผู้ชายหล่อดูแลตัวเองที่สำคัญต้องใช้ครีมอาริเซ่คนอย่างนายคงทำไม่ได้หรอก
ครีมอาริเซ่
อ่ะได้แล้วคุณชายชอบใช้ฉันไปตากแดดถ้าหน้าฉันเป็นฝ้าขึ้นมารับผิดชอบด้วยนะ
ได้เลยมีครีมฝ้าลิเซ่สักอย่างจะกลัวอะไร
ตัวนี้เหรอที่ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำ
ใช่เป็นครีมลดฝ้าที่ไม่กัดไม่แสบหน้าเลยนะใช้ต่อเนื่องผิวกระจ่างใสขึ้นเลย
โหดีจัง
เฮ้ยรถเป็นอะไรวะเนี่ย
อย่าบอกนะว่ารถเสีย
ตามไม่ติดก็ต้องเสียดีถามได้ลงไปเข็น
ว่าไงนะ
แถวนี้มีร้านซ่อมรถไหมวะหงุดหงิดอารมณ์เสียวะ
อ้าวคุณครับรถเป็นไรครับรถเสียเหรอครับให้ผมช่วยไหมครับ
น้ำหน้าอย่างนายจะช่วยอะไรได้วะ
ผมเป็นช่างยนต์นะครับ
จริงด้วย
มันเสียตรงไหนนะ
โอ้ยปวดขาเร็วหน่อยดีวะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ชักช้าเสียเวลาไปพล่ากลับ
ไม่ต่อไปนี้เราเลิกกันฉันทนอยู่กับผู้ชายเห็นแก่ตัวแบบคุณไม่ไหวแล้ว
คิดดีแล้วเหรอถ้าเลิกกับผมคุณไม่มีทางหาผู้ชายหล่อๆแบบนี้ได้อีกแน่
ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความหล่อมันกินไม่ได้
ขอบคุณนะครับคุณพอลล่าที่เปิดใจให้ช่างยนต์หน้าตาบ้านๆแบบผม
อ่ะเธอเอานี่ไปใช้นะ
นี่เหรอครับครีมอาริเซ่
ใช่ต่อไปนี้เธอต้องดูแลตัวเองบ้างนะ
ผมจะทาอาริเซ่ทุกวันเลย
รักนะคะหนุ่มช่างยนต์ของฉัน
เราไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวที่ทำงานมีผู้ชายไหม
ร้านเครื่องสำอางจะมีผู้ชายได้ยังไงก็มีแต่ผู้หญิง
แล้วทอมละมีไหม
ไม่มี อ้าวมิทีน เธอมาอะไร
เคยกินข้าวยัง
กินแล้วนี่มันบ่ายแล้วนะ
เดี๋ยวคุณไปกินกับใคร
ก็ไปกินกับเพื่อนไงจะตะโกนทำไม
แอบไปกินกับผู้ชายหรือเปล่า
มิทีน ไปกลับบ้านกัน
ตอนนี้มันเลยมาเวลามาสองนาทีแล้วจะทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ก็เพิ่งเคลียร์งานเสร็จปะ
แก้งานหรือทำอะไร
เธอเป็นอะไร
ก็เราไม่เสียเธอไง
ถ้าไม่ไว้ใจอะไรสักอย่างงั้นเราก็จะออกจากงานไปอยู่บ้านเธอก็เลี้ยงเราด้วยนะ
ได้ออกเลย นิว ทำไมไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟงวดรถก็ขาด ไปจ่ายเดี๋ยวนี้เลย
เงินขอเงินหน่อย
เงินเราไม่เหลือแล้ว เงินคุณไปจ่ายเลย
เธอลืมหรือเปล่าเราไม่ได้ทำงานนะเธอเป็นคนให้เราออกจากงานมาอยู่บ้านแล้วเราจะเอาเงินจากที่ไหนมาจ่าย
ไลน์แมนมาส่งครับ
อุ๊ยหล่อจังไม่เคยเห็นเลยอะค่ะ
ผมเพิ่งมาทำงานวันแรกครับ ผมไปก่อนนะครับ
หล่อมากเลยอะหล่อจนหัวใจจะวายเลย อุ๊ยตายลืมสั่งน้ำ
ออเดอร์มาส่งครับ
อุ๊ยมาเร็วจังเลยอะถูกใจมาก
หิวเมื่อไหร่สั่งได้เลยนะครับไลน์แมนถูกสุดทุกวัน
อุ๊ย
ขอบคุณนะครับ
หิวเมื่อไหร่สั่งได้เลยนะคะอุ๊ย รู้สึกหิวอีกแล้วอะ สั่งไลน์แมนอีกดีกว่า
ไลน์แมนมาส่งครับ
ขอบคุณค่ะน่ากินจังอุ๊ย หมายถึงอาหารนะคะไม่ใช่คนส่ง
<laughs> วันนี้สั่งกี่รอบแล้วครับเนี่ย
พอดีเป็นคนหิวบ่อยอะค่ะ
ระวังอ้วนนะครับ
อ้ายเขาเป็นห่วงฉันด้วยเขากลัวฉันอ้วนเขาต้องชอบฉันแน่ๆเลยอะ ฉันจะกินอะไรอีกนะฉันจะสั่งอะไรอีกดิฉันจะกินอะไรอีกฉันจะสั่งฉันจะสั่ง
อะไรนี่ยายนิวแกเอาของกินมาจากไหนเยอะแยะ
สั่งไลน์แมนไงพี่พอลล่า
แล้วสั่งมาทำไมเยอะแยะ
ไลน์แมนถูกสุดทุกวันก็เลยอยากสั่งสั่งเยอะๆเลย
สั่งมาเยอะๆแล้วทำไมแกไม่กินเอามากองไว้ทำไมแล้วนั่นทำอะไรน่ะ
ก็กำลังสั่งไลน์แมนไงพี่พอลล่าอย่ากวนได้ไหมกำลังเลือกอาหารอยู่เสียสมาธิหมด
อันเดิมยังไม่กินเลยแล้วยังจะสั่งมาอีกเป็นบ้าหรือเปล่ายายนิว
ไลน์แมนมาแล้วครับ
มาแล้ว มาเร็วจังเลยนะคะ
มิน่าล่ะไลน์แมนหล่อนี่เองมันถึงสั่งอาหารบ่อย
นี่ค่ะไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณครับ ทั้งสวยทั้งใจดีเลยนะครับ
อันนี้เบอร์ฉันว่างๆโทรมาคุยเล่นได้นะคะ
ครับครับ คุณลุกยายชินี